This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears.
The Secret Sauce.
สวัสดีครับ ผมเคน นครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce Podcast
What's your secret?
คุณผู้ฟังที่กำลังฟัง The Secret Sauce ตอนนี้นะครับ ผมเชื่อว่าร้อยละแปดสิบน่าจะนอนอยู่นะครับ นอนอยู่บ้าน พักผ่อนดู Netflix บางคนอาจจะอยู่ระหว่างเดินทาง ท่องเที่ยว โอ้กำลังหลั่นล้าเต็มที่เลยนะครับ อิจฉามากนะฮะก็ขอให้พักผ่อนอย่างเต็มที่ มีความสุขมากๆนะครับ แต่ผมเชื่อครับว่าอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ น่าจะกำลังทำงานอยู่ โอ้โห โอดโอยเลยฮะ แต่บางคนอาจจะทำงานเพราะว่าอยากได้ โอ ที เยอะนะครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่าโดนเข้าเวรพอดี เป็นเวรเราพอดี หรือบางคนอาจจะเป็นความจำเป็น ทำงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว สวนทางกับคนอื่นเขานะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าช่วงระยะเวลาระหว่างการทำงานที่คนอื่นเขากำลังพักผ่อนอยู่เนี่ย โอ้ มันบางทีมันก็รู้สึกแบบแปลกๆเนาะ บางทีก็รู้สึกแบบ อิจฉาคนอื่นเขานะครับ วันนี้ครับ The Secret Sauce on Vacation ซึ่งเป็นหนึ่งในแคมเปญของ The Standard Days of Summer อยู่ให้เย็น อยู่ให้เป็น ก็เลยมีคำแนะนำสนุกๆแล้วกันเนาะ ง่ายๆว่าต้องทำงานในขณะที่คนอื่นเขาไปเที่ยวกันหมดเนี่ย ทำยังไงให้เรายังมีกำลังใจ แล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย ลองไปฟังกันดูครับ ข้อที่หนึ่งครับ ใช้คำว่า deep work ครับ deep work ถ้าเกิดใครเคยอ่านหนังสือเรื่องพวก productive ต่างๆ ก็น่าจะเคยได้ยินคำว่า deep work นะครับ deep work เนี่ยแปลเป็นไทยเนี่ยมันมันไม่ค่อยมีศัพท์ที่เป็นอย่างทางการแต่ในภาษาของผมแล้วกันนะ ผมใช้ว่ามันคือการทำงานแบบเข้าฌาน เข้าฌานก็คือเวลานักบวชนะครับ หรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านสมาธิต่างๆเนี่ยเขาก็จะเกิดปัญญาขึ้นมาในช่วงที่เขาเก็บตัวเงียบๆจำศีลอยู่ในถ้ำนะครับ หรือว่าอยู่ในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะครับ ปิดเครื่องมือสื่อสารต่างๆนานา แล้วก็อยู่คนเดียว Deep Work เนี่ยในผลทางผลวิจัยจริงมีหนังสือหลายเล่มเขียนถึงนะครับ มันคือการทำงานแบบจดจ่อมาก เข้าฌานมาก แล้วก็ช่วงเวลาของ Deep Work เนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่กี่นาทีในแต่ละวันของแต่ละคนนะครับ การทำงานทั่วๆไปของพวกเรา ก็เขาเรียกว่า shallow work shallow work ก็คือการทำงานแบบผิวเผินนะครับ เหมือนทั่วๆไปแบบทุกวันนี้แหละครับที่เรามาทำงานกันตามปกติ อย่างเช่นเราเข้ามาในออฟฟิศเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเช็คอีเมล เราต้องถ้าเป็นคนไทยก็อาจจะอ่านไลน์นะครับ ต้องเช็คไลน์หรือว่ามีงานต่างๆนานาต้องประชุม ต้องคุยกับคนเยอะแยะเต็มไปหมดเลย อะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยเขาเรียกว่า shallow work คือเป็นงานที่ day by day นะครับ ไม่ค่อยใช้ความคิดเยอะสักเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นงานที่ต้องทำในทุกๆวัน แต่ เวลาที่คุณทำงานเงียบๆอยู่คนเดียว หรือมีไม่กี่คนในออฟฟิศเนี่ยคุณสามารถจะหาเวลาของตัวเองให้เจอ deep work ได้ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้คุณอาจจะไม่ต้องทำงานไปที่เป็น routine มา ผมอยากให้ลองนะครับ ลองหาเวลาอาจจะสักครึ่งชั่วโมงก็ได้ พอเข้ามาที่ออฟฟิศปุ๊บ ลองหาเวลาสักครึ่งชั่วโมงว่างๆ ปกติอาจจะต้องหันหน้าไปคุยกับเพื่อนข้างๆ partition หรือว่าประชุมงานนัดหมายต่างๆเนี่ย เราลองดูครับ ลองคิดแผนอะไรต่างๆนานาที่ใช้สมาธิมากขึ้น หา moment ที่ดีที่สุดในแต่ละวันของคุณทำ deep work ให้ได้นะครับ หลายๆครั้งเนี่ยเชื่อไหมครับว่าผมเวลาที่มาทำงานเงียบๆช่วงปลายปีนะครับ หรือว่าบางบางทีเข้าออฟฟิศในเวลาที่คนไม่ค่อยมาเนี่ยช่วงเช้าๆนะครับหรือว่าดึกๆเนี่ยมักจะเป็นช่วงเวลาที่ผมได้เหมือนกับทำงานที่มันเป็น deep work คือทำงานที่ต้องใช้ความคิดสูงมากๆ ทำงานที่มันมีความหมายมากๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะคิดกลยุทธ์ธุรกิจแบบใหม่นะครับ อาจจะคิด Podcast ตอนใหม่ หรือว่า Podcast โชว์ใหม่เลยก็ได้ หรือบางคนอาจจะสามารถที่จะคิดแผนธุรกิจนะครับ คิดแผนการขายนะครับ หรืออาจจะคิดวิธีการบริหาร คนในองค์กรให้ดีขึ้นก็ได้นะครับ ต่างๆนานาอย่างนี้ งานที่เป็นงานสำคัญสำคัญที่ปกติคุณไม่ค่อยมีเวลาได้คิด พอจะคิดทีก็กลับบ้านเหนื่อยอ่อนนะครับ ช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่ดีมากในการที่คุณได้เหมือนกับโอบกอดคำว่า deep work นะครับ เพราะฉะนั้นลองดูครับ ช่วงเวลาเงียบๆเหล่านี้ ลองใช้สมาธิ ลองเข้าฌานดูนะครับ คุณอาจจะเกิดความคิดดีๆนะครับ ลองคิดงานที่มันยากๆดูได้นะครับ เมื่อกี้ให้ทำแบบ deep work ทำงานที่มันยาก ทำงานที่มันมีความหมาย ใช้สมาธิเข้าฌานเยอะๆนะครับ อันที่สองฮะ ให้ลองเคลียร์งานยิบย่อยดูบ้าง เคลียร์งานยิบย่อยคืออะไรครับ อย่างเช่นงานพวกจัดโต๊ะนะฮะทำความสะอาดโต๊ะต่างๆนานา ซึ่งจริงมันมันควรจะทำอยู่เป็นประจำ แต่เราไม่ค่อยมีเวลาได้ทำมัน จัดเอกสารให้มันเข้าที่เรียบร้อย หรือบางคนอาจจะต้องเขียนจดหมายแนะนำนะครับ น้องฝึกงานให้เขาทำงาน หรือว่าน้องในทีมงานเราให้ไปเรียนต่อ อัปเดตสไลด์ให้มันใหม่ขึ้น หรือบางคนอาจจะต้องจัด playlist ใน YouTube ต่างๆนานาเนี่ย ผมคิดว่างานที่เป็นเป็นงานแบบยิบย่อยอะครับ งานยิบย่อยต่างๆ แต่ว่าจริงๆมันสำคัญนะครับ แต่เราไม่ค่อยมีเวลาได้ทำมัน แต่จริงๆมันควรจะทำมากเลย ลองลองเอาเวลาว่างๆเหล่านี้ในช่วงที่งานมันไม่ได้โหลดมาก ไม่ได้เยอะมาก ลองลองเอามาทำดู ผมว่ามีงานลักษณะนี้ เยอะมากนะครับในแต่ละออฟฟิศหรือว่างานในแต่ละคน อย่างตัวผมเองก็มีงานหลายแบบที่มีงานหลายอย่างนะครับ ที่จริงๆแล้วเป็นงานยิบย่อยมาก แต่ปกติเราไม่ค่อยมีเวลาได้ทำนะครับ ลองดูครับ เคลียร์งานยิบย่อยดูนะครับ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ อันที่สามครับ ข้อนี้ผมค่อนข้างชอบนะครับ แล้วเป็นมุมที่บางทีผมก็นึกไม่ถึงเหมือนกันนะครับ ก็คือว่า ยิ่งคนมาน้อยเท่าไหร่ในออฟฟิศ จริงๆแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมาก ที่คุณจะได้สร้าง network นะครับ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ที่คุณอาจจะไม่เคยสร้างความสัมพันธ์กับคนเหล่านี้ ปกติเราเวลาเราเข้าออฟฟิศเราก็มักจะไปกินข้าวกับคนกลุ่มเดิมๆใช่ไหมครับคุยกับคนเดิมๆที่เราสนิทสนม แต่พอเข้ามาออฟฟิศในคนที่โอ้ร่วมชะตากรรมเดียวกับเราเนาะต้องมาทำงานหัวอกเดียวกัน บางทีเราอาจจะได้คุยได้แลกเปลี่ยนได้เห็นมุมมองบางอย่างนะครับได้คุยกับเขาลึกมากขึ้น ชวนไปกินข้าวจิบกาแฟหรือบางทีคุยกันเรื่องงานนะครับก็อาจจะได้ความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้น ได้มี network กับกลุ่มคนกลุ่มอื่นๆบ้างที่ไม่ใช่แค่กลุ่มคนที่เราสนิทเป็นปกติด้วยนะครับแล้วข้อที่สี่ครับข้อนี้เป็นความคิดของผมเองนะครับเป็นความคิดที่ผมใช้เป็นประจำนะเวลาที่ ทำงานวันหยุดนะครับจริงๆผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบทำงานวันหยุดนะครับเหตุผลเพราะว่าผมจะมองข้ามช็อตฮะจะเป็นคนมองโลกในแง่ดีครับเพราะว่าการทำงานวันหยุดเนี่ยงานมันน้อยนะครับการสร้างประชุมงานมันก็ไม่ค่อยเกิดเพราะคนไม่ค่อยเข้าออฟฟิศลูกค้าก็ยังไม่กลับมาจากการไปเที่ยว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราสามารถที่จะทำงานอย่างที่บอกทำงานในส่วนที่มันเป็น deep work เคลียร์งานยิบย่อยสร้าง network แล้วเนี่ยเรายังมีโอกาสได้วางแผนเที่ยวตัวเองด้วยฮะเราก็วางมองข้ามช็อตไปเลยฮะเราก็วางแผนเที่ยวของตัวเอง แล้วก็รอเฝ้ารอฮะในขณะที่คนอื่นเนี่ยกำลังไปเที่ยวอยู่นะเขากลับมาเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวเป็นทีของเรา เป็นวิธีคิดน่ารักน่ารักนะครับแต่ผมใช้แล้วมันมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นว่า เดี๋ยวพอที่คนอื่นเขากลับมาเนี่ยเราจะเป็นทีของเราบ้างนะครับ ก็เป็น สี่ ข้อง่ายๆนะครับ อาจจะเบาๆนิดนึงสำหรับ Secret Sauce แต่ผมเชื่อว่ามันก็เป็น trick ง่ายๆ productivity hack เนี่ยให้คุณเอาลองเอาไปใช้ดูในช่วงที่คุณต้องทำงานในขณะที่คนอื่นเนี่ยเขาไปเที่ยวกันหมดนะครับ สี่ ข้อสั้นๆนะครับ ผมพูดให้ฟังอีกทีนะครับ ข้อแรกครับ ลองโอบกอด deep work นะครับทำงานแบบเข้าฌานนะครับ ใช้เวลาที่คนอยู่น้อยปลีกวิเวกเนี่ยให้เกิดประโยชน์ทำงานที่มันเป็นงานต้องใช้ความคิดสูงมากนะครับที่ปกติเราไม่ค่อยได้ทำข้อที่สองครับไองานยิบย่อยต่างๆ งานเล็กๆน้อยๆ พวก minor tasks เนี่ยให้ลองทำดูครับ ผมว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากที่เราได้เคลียร์งานยิบย่อยต่างๆ ข้อที่สามครับลองสร้าง network กับคนรอบข้างที่มาทำงานพร้อมกับเรา ที่เราอาจจะไม่ค่อยได้คุยกับเขานะครับ ข้อที่สี่ครับมองโลกในแง่ดีไปเลยครับ มองข้ามช็อตจะได้มีกำลังใจฮะวางแผนเที่ยวของตัวเองไปเลยครับ หาวันหยุดพักร้อนของตัวเองที่ไม่ตรงคนอื่นนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำงานนะครับนี่ก็คือ สี่ ข้อสั้นๆนะครับก็ใครที่ทำงานเหมือนเดิมครับ ผมขอให้กำลังใจคุณ แล้วก็จริงๆแล้วนี่เป็นช่วงเวลาที่ดี ช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่คุณไม่ต้องเจอคนเยอะรถก็ไม่ติด แถมยังได้มี productive ในการทำงานมากขึ้นด้วย
And that's the secret sauce.